ครับพี่พีทครับพี่รีวิวรถมาตั้งมากมากมากมายหลายยี่ห้ออย่างเงี้ยพี่โดยเฉพาะรถไฟฟ้าพี่ผมอยากรู้อ่ะมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบเป็นความประทับใจอะไรของพี่บ้างไหม
ก็จะมีจริง ๆ แล้วก็ test มาเยอะนะแล้วก็เดินเราเราลองวิ่งจริงมาวิ่งต่างวิ่งต่างจังหวัดใด ๆ ด้วยเนี่ยก็เวลามาบางจังหวัดน่ะแล้วเราต้องชาร์จไฟอ่ะก็เคยไปเจอแบบสถานีที่เติมที่ชาร์จไฟอ่ะมันเสียหมดเลย
เสียหมดเลยไหม
ใช่
อ้าวแล้วทำยังไงอะพี่
ก็สนุกเหรอครับบันเทิงก็ต้องสไลด์กลับ
แล้วมันมันเสียเพราะมัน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 เสียด้วยความมันทำไมมันถึงเสียหมดเลยแล้วมัน
ก็ไม่แน่ใจฮะวันนั้นวันนั้นรถก็หลายคันต้องยกกลับกรุงเทพแล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งก็ตอนนั้นเราทดสอบมันเป็นรถ
คน
เอ็ม จีโฟร์
ครับ
นะครับซึ่งผมก็ได้เวลาทดสอบเนี่ยส่วนมากผมจะได้เอารถไปทดลองขับสักวันหนึ่งก่อนถ่าย หรือว่าหลังถ่ายส่วนมากก็วันนั้นก็ทดสอบ เอ็ม จี โฟร์ เอ่อผมทำงานอยู่ที่ตรงไปรษณีย์กลางนะครับตรงไปรษณีย์กลางก็อยู่ตรงแถวเขาเรียกว่าเจริญกรุงอะมั้ง
เจริญกรุง
เออเจริญกรุงแล้วก็ตอนนั้นมันประมาณตีสองแล้วล่ะก็ขึ้นไปสตาร์ทรถก็ตัว เอ็ม จี โฟร์ เนี่ยก็เจอว่าแบตเตอรี่อะครับมันอยู่ที่ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ที่เจริญกรุงนะพี่นะ
ใช่ตอนตีสองตอนตีสอง
แล้วพี่จะกลับไหน
ชั่วโมงนั้นคือ feel คือแบบไม่อยากจะชาร์จแล้วก็นั่งรอแล้วอ่ะมันต้องมันต้องกลับบ้านแล้วอ่ะก็เลยก็เลยโทรเรียกรถสไลด์เพราะคาดว่าคงต้องใช้บริการแน่นอน
อือฮึ ครับ ครับระหว่างทางนี้คือต้องสไลด์ขึ้นแน่นอน
ใช่ใช่ก็เลย
ไม่รอดถึงรังสิต
ก็เลยนัดเขาว่าให้ไปรอซอยรางน้ำ
ครับ
ตรงซอยรางน้ำมันจะมีลงทางด่วนมาก็ให้เขาไปรอตรงนั้นเราก็เลยขึ้นรถก็เลยขึ้นรถขับขึ้นทางด่วนที่หัวลำโพงก็วิ่งจากหัวลำโพงไปวิ่งจากหัวลำโพงไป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 พอถึงซอยรางน้ำปุ๊บก็เลยมันยังวิ่งได้อยู่ครับก็เลยโทรบอกรถสไลด์ว่าโอเคถ้างั้นวิ่งไปรอตรงอาจจะแถวจตุจักรแล้วกันวิ่งต่อไปพอถึงแถวจตุจักรก็มันก็ยังได้อยู่ครับก็เลยให้เขาไปรอตรงงามวงวานเลยพอถึงงามวงวานก็ยังได้อยู่มันก็ยังวิ่งอยู่ครับก็เลยบอกให้เขาไปรอแจ้งวัฒนะ
ครับเหยียบไปเรื่อย
ไปรอแถวบางพูนเลยเราก็ซัดไปเลยวิ่งไปบางพูนมันก็ยังวิ่งได้วิ่งได้วิ่งได้อยู่ครับพอลงที่บางพูนเนี่ยก็เจอรถสไลด์จอดรอแล้วครับก็ยังไม่ยอมขึ้นครับก็ยังวิ่ง
ๆยังไม่ขึ้นอีก
ยังไม่ขึ้นนะก็วิ่งวิ่ง
บางปูนก็ยังไม่ขึ้นแล้วนะพี่
ใช่ก็วิ่งต่อไปวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปถึงตรงโรงกษาปอะครับ
ครับ
ก็ก็ตรงแถวนั้นก็ถึงถึงที่พักก็ถึงบ้านโดยไม่ต้องไม่ต้องชาร์จโดยที่แบตแบตบนรถนี่คือศูนย์เปอร์เซ็นต์
ศูนย์มาจากเจริญกรุง
ใช่ประมาณน่าจะถ้าจำไม่ผิดมันประมาณเกือบหกสิบโลนะฮะ
โอ้โห
ก็เล่าให้ เอ็ม จี ฟังว่ามันมันเกิดเคสแบบนี้เขาก็แบบเขาก็เซอร์ไพรส์เพราะว่าไม่มีใครเคยทดลองขับแบบนี้แบบนี้แบบนี้
ไม่ ไม่มีใครกล้าทำอย่างนี้แน่นอน
เออส่วนมากเขาก็จะแบบพอสักไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ต้องหาที่ชาร์จแล้วล่ะ พูดถึงรถ เอ็ม จี โฟร์ เลยจะบอกว่าเราไม่ได้รีวิวให้เขาไม่ได้รีวิว
ครับ
ไม่ได้พยายามขายของแต่มันเกิดจากความประทับใจที่เราทดสอบ
อะฮะ
ไม่ใช่ฟังคลิปนี้แล้วก็เลียนแบบผม
ไม่ทดลองทำ
แล้วก็วิ่งไปลองทำแล้วรถดับกลางถนน แล้วก็แบบมาแบบว่าใส่อารมณ์เกรี้ยวกราด แล้วมาว่าผมว่าไม่โหโม้หรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ รถไฟฟ้าเนี่ย ถ้าแบตถ้าจะ save แบตหรือใดๆเนี่ยไม่ต้องคลานช้าๆไม่มีผล
ไม่มีผลกับการ
ไม่มีผลใดๆ ขับปกติ
อา
คือถ้ามันจะหมดมันก็คือหมดแหละ
ถ้ามันจะหมดยังไงยังไงก็หมดว่างั้น
ยังไงก็หมดใช่ยังไงแบตแบตมันก็ไป อย่างเช่นใช้โทรศัพท์อะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าช่วงนั้นแบตจะหมดแล้วเราพูดเบาๆ
<chuckles> คุยน้อยๆพูดเบา
<laughs> ไม่คุยน้อยไม่พูดเบาๆพูดเบาๆเผื่อมันจะไม่รับเสียงเยอะแล้วมันจะ มันจะ
ๆมันมันจะ save แบตอะไม่มันไม่เกี่ยว
เออมันไม่ไม่เกี่ยวก็คือนะครับ แนะนำท่านผู้ใช้อย่างแรกเลยที่สำคัญมากเลยมันจะช่วยลดมลภาวะ อันนี้สำคัญมากๆสำหรับทุกคน
อืม
อย่างที่สองคือมันช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าตังค์เราแน่นอนนะฮะแต่ว่าท่านที่ยังต้องเดินทางไกลใด
อืม
ๆ ก็ขอให้พิจารณาดีๆ วางแผนการดีๆ แต่ปัจจุบันนี้มันก็รองรับแล้วครับ แต่ว่าผมก็อยากให้ทุกคนที่ใช้รถในเมืองอะพิจารณาจริงๆ